อ้าว เตรียมจองจองลูกของพวกนางได้เลยนะ ทั้งสามนางเนี่ย ท้องคลอดไล่เลี่ยกันเลยนะ ประมาณเดือนหน้า อีกประมาณเดือนหนึ่งครับ แบมบี้ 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 อ่า น้องแบมบี้ สีมือนะลูกคุณนี่หน้าตาสวยนะ จองลูกน้องๆได้เลยนะ หรือจะรอให้คลอดก่อนก็ได้จ้า น้องใบมอน สีช็อกโกแลต นี่ สาวสีช็อกโกแลต น้องเอลล่า มานี่ลูกเอลล่า เอลล่าคนสวย โชว์หน่อย โชว์ตัวหน่อยลูกมา น้องจะลูกดกมากนะครับ น้องเอลล่าเนี่ย ได้คอกละห้าหกตัว เจ็ดตัวก็ได้มาแล้ว ใช่ไหมเอลล่า เจ็ดหรือเปล่าครั้งที่แล้วหรือหก เอลล่าลูกมานี่มา ฮัลโหล เนี่ยท้องกำลังป่องเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันก็คลอดแล้วครับ ชิวาว่าขนสั้นสีขาวช็อกนะครับ ตัวนี้เป็นสีเมอร์ และสีช็อกโกแลต อ่า ชิวาว่าขนสั้นหมดเลยนะครับ แม่พันธุ์ท้องป่องกันหมดเลยสามตัว รอดู อัปเดตทาง YouTube ตลอดได้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ